นะฮะที่ใช้บรรยากาศหายใจครับผมนะ <laughs> โอเค เปลี่ยนสไตล์กันพูดใหม่นะฮะ ก็ นะ เราก็อยู่กับ Let's Play Minecraft ใน PE ที่ 10 PE นี้นะฮะ แจกแมปกันนะครับ ก็นะ ซึ่ง ต้องลา แมปนี้นะครับผมนะ เพราะมันแหลกนะ ไม่รู้เป็นไร นะครับ ก็ต้องลากันแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาเดินทัวร์แมปนิดนึง นะครับ ก็ ขอเอาเลสโตนก่อน นะครับ โอเค จุดขอเราก็ใส่แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวพาเดินทัวร์แมปหน่อยแล้วกัน ของกินเอาแป๊บ โอเค มีอะไรอีก นะฮะ ก็ ในกล่องนี้ก็มีหินนะฮะ มีหินเยอะมากนะ เยอะจนบอกไม่ถูกนะฮะ อ้าว เฮ้ยเดี๋ยว ระวังอะไร อ๋อ เอามาคืน เอามาคืน ไม่ให้วาง ตรงนี้ก็นะ มีไดมอนด์1เม็ด นะครับ หลงที่เก็บนะฮะ ตรงนี้ก็ดิน โอเค ตรงนี้ก็ ไม่รู้อะนะ ก็เดี๋ยว จะมาทัวร์แมปแล้วกันนะฮะ ก็ จะแจกแล้วนะฮะ ก็ส่วนใต้ล่างนี้ก็เป็น ห้องไป ปั๊มหินนั่นแหละนะ ไปโดหินจากใต้ล่างนั่นแหละนะฮะ ตรงนี้ก็ทำเป็นโต๊ะนะฮะ ทำเป็นโต๊ะคราฟ แล้วก็ อุปกรณ์อะไรเยอะแยะมากมายครับผมนะ ก็ เดี๋ยวลืม พูดไปพูดมาลืม โอเค ในไม้ว่ากล่องไม้อยู่ไหน ลืม ไม่ได้เล่นนาน โอเค กล่องไม้ก็น่าจะเหลือเฟือมั้ง ถ้าโหลดแมปผมไป ก็อยากเล่นต่อนะ แต่มัน แบบนะ อยากเล่นต่ออยู่แต่แบบ คือไงดีอะ ก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับ ก็นะ ไม่ค่อยว่าง ก็เลยต้องแบบ ไม่ได้เล่นนะฮะ ก็เดี๋ยวพาเดินทัวร์แมปนิดนึงนะครับ ก็จะแจกแมปกัน แล้วก็ไปเจอกันใน 0.14 ตัวเต็มนะฮะ ก็นะ รอกันไปก่อนแล้วกัน ก็เอารถไฟมาหนึ่งอัน โอเค ขึ้นไป ส่วนชั้นด้านบนนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะ เก็บ ไว้ทำเป็น ที่อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ นึกไม่ออก นะครับ ส่วนฟาร์มข้าวก็ เหมือนเดิมนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ มีเวลาเล่นก็จริงอยู่แต่ไม่ได้ทำปกคลิป นะครับ ก็รางรถไฟนี้สร้างยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวสร้างต่อให้นะ เดี๋ยวเราพาไปดูฟาร์ม skeleton นิดนึงนะฮะ โอเค นะครับ ไปนะฮะ ปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค นะครับ ก็จะสุดตรงนี้ โอเค ก็เดี๋ยว ปักไฟไว้ก่อน ตรงไหน นะครับ ก็มาปักไฟด้วยแหละนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเค นะครับ ก็ข้างล่างนี้ไม่ได้ตกแต่งนะ ก็ ขออภัยกันด้วยนะฮะ คือเข้ามาฟาร์ม skeleton นี่ lag ทุกทีนะครับ เครื่องกากต้องเข้าใจ เดี๋ยวขอไอ้นี้ก่อนแล้วกัน ปิดมอนไว้ก่อนนะฮะ โอเค พอลื่นขึ้นครับผม นะครับ ก็ ประมาณนี้นะ ก็เป็นที่ปั๊มนะฮะ นี่ก็ได้กระดูกแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเปิดการทำงานให้ดูก่อนแล้วกัน ก่อนที่จะไปที่อื่นนะฮะ โอเค นะ ในจอดับ แป๊บหนึ่งครับผมนะ มันรีเซ็นนะฮะ รีแมป นะครับ สังเกตได้ว่าตรงนี้ป่ะ จะมี skeleton ขึ้นไป มั้งนะ เคยดูครับผมนะ เดี๋ยวมันก็ตกลงมา เราก็มาปั๊ม EP ได้นะครับผมนะ ก็แล้วแต่คุณนะฮะ จะตกแต่งไง ผมก็ ไม่ได้ตกแต่งนะฮะ นะครับ ก็ มาดูตรงนี้ได้ว่า มันทำงานยังไงนะฮะ นี่ครับผม นะ ประมาณนี้ ก็มันก็จะตกมาเยอะๆนะฮะ ตกมา ตายแล้วก็ drop ของครับผมนะ ในภาคนี้ก็ชอบนะฮะ นะครับ ก็เดี๋ยวเราเปิดแบบอันนี้เลยว่าแบบ hard เลยดีกว่านะ ก็จะได้แบบ อันนี้ไง จะได้ปั๊มของไปด้วยแล้วกัน นะครับ ก็ว่าจะทำคลังเก็บของแต่ก็ไม่ได้ทำนะฮะ ก็นะ ไม่ได้ทำ โอเค นะครับ มันก็จะตกแบบนี้แหละ นะ ส่วนตัวไม่ตกเราก็ไปฟันเอาเลเวลได้ เราก็เลเวล 21 แล้ว นะ ก็ยังไม่เคยตาย มันก็ตกลงมาอย่างนั้นแหละนะครับ ก็เปิดไว้อย่างนี้แหละนะครับ เดี๋ยวก็ตกลงมาเรื่อยๆนะฮะ ส่วนของนี่ก็จะ drop นะฮะ ประมาณนั้น นะครับ ไอ้พวกที่ไม่ตายนี่ใส่ชุดเกราะแล้วหรือชุดเกราะบัก โอเค เราก็ฟันมันได้ครับผม ก็ได้ EP ด้วย โอเค ก็ถือว่ายังไม่เจอไอ้เจ้าตัวแบบ ไงดี ไอ้เจ้าตัวแบบไอ้เนี้ย ตัวแบบใส่ชุดเกราะนะฮะ ก็ อุ๊ย เจ็บ โอเค นะฮะ ก็เดี๋ยวเรา ดู โอ้ นั่นไง นั่นไง ตัวชุดเกราะ โห ตัวชุดเกราะตายเลย โอเค ตัวชุดเกราะนี้ค่อนข้างที่จะ ได้น้อยนะครับ <coughs> เสียงแหบนิดนึง โอเค ก็ได้ของดีๆมานะฮะ ใส่ไปเลย โอเค ก็ ปล่อยมันอย่างนั้นแหละนะ ก็เดี๋ยวเรา ไปที่อื่นบ้างดีกว่า นะครับ ก็ไป นะครับ อ้าว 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 ทางขาดแล้วเนี่ย โอ้โห ทางขาดนี่หว่า โอเค งั้นไม่เป็นไรนะฮะ ก็เดี๋ยว ค่อยเอา โอ้ย จะให้กูเดินกลับได้ไงวะ ส่วนตรงนั้นนะฮะ ก็ เป็นที่ดูราวนะฮะ ดู การทำงานของสเกลิตันนะครับ ที่ปั๊มนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดู นะฮะ ก็ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะครับ โอเค ขึ้นมาแล้ว นะครับ มันก็จะไปตรงนู้นแล้วมันก็ตก ไปตรงที่ปั๊มเรา นะครับ นี่ตกมาเรื่อยๆนะฮะ นอกจากจะเราไปยืนอยู่ ที่นั้นเรื่อยๆนะครับ ต่อไปนะฮะ เราจะไปที่ไหนดี โอเค ไป นะครับ ก็ฟาร์มวัวก็ยังไม่ได้ฆ่านะฮะ มาฆ่าได้ นะครับ แหลกมากครับผม โอเค ไป กระโดดปึ๊บ ส่วนฟาร์มแครอทก็โตดีเหมือนกัน โอเค ต่อไป Nether นะฮะ Nether โอเค เข้าไปเลย โอเค เข้าไปครับ ก็เดี๋ยวขอปิดมอนไว้ดีกว่ามันแหลกนะ จริงๆ โอเค ก็ ออกมา ก็ยังเหมือนเดิมครับผมนะ แต่ก็ มีการเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่าหลังบ้านเราก็ ผมก็ลองขุดมั่วๆ ก็ขุดไปมั่วๆ ก็เจอ อะไรนะฮะ ก็ยังไม่บอกนะฮะ ค่อยบอกข้างหน้า ก็ว่าจะทำทางรถไฟไปอยู่นะ เพราะว่ามันไกล นะครับ ก็ต้องวิ่งแบบนี้แหละนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราค่อยเจอกัน 0.14.0 แล้วกันนะฮะ 0.15 ก็ได้นะฮะ ประมาณนั้น ก็ในภาคนี้ก็สนุกอยู่นะฮะ ก็รอตัวเต็มก่อน ตอนนี้บั๊ก เยอะ นะฮะ เราก็ขึ้นบนไดนี้มาเลย นะครับ ก็ขึ้นมา ปึ๊บ แล้วก็ ลงบันไดนี้ ปึ๊บ ก็จะเป็นปราสาทนั่นเองครับผมนะ ตรงนั้นก็จะเป็น นะฮะ กรงนรก <laughs> พูดง่ายๆ โอเค เอา มาทางไหน โอเค ก็ ประมาณนี้นะฮะ ก็เท่านี้มั้งนะ ก็อยากสำรวจอะไรอีกก็ไปสำรวจได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้บายจ้ะ
I wish I didn't need chasing relentlessly. Still fight, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my